พร้อมไหม โอเค สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปุ๊และร้าน Pusitarr ยีนนะคะสำหรับวันนี้ปุ๊จะมาลงรีวิวให้ ซึ่งบอกเลยว่ามีแค่กระสอบที่ปุ๊ลงรีวิวเท่านั้น และมีแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ ใครพร้อมใครอยากได้ทักแชทเข้ามาได้เลย เพราะบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดจริงๆค่ะ มีแค่ลูกเดียวนะ ตัวนี้คือ Levi's Lady Vintage นะคะ Vintage คืองานเนี่ยเป็นงาน deadstock หมดเลยนะ ใหม่มากตัวเองยังไม่ได้ผ่านน้ำยังไม่ได้ใส่เลยว่างั้นเถอะนะ งานในกระสอบนะจะเป็นงาน Made in Belgium แล้วก็พวกป้ายส้มเยอะมากขากระบอกตรงขากระบอกอะไรนะ
กระบอกใหญ่
กระบอกใหญ่เยอะมากเลยแล้วเป็นเอวสูงนะไซส์เล็กๆ 26 28เออใช่
เอวสูงไซส์เล็กๆ ไซส์26 28
แล้วก็เป็นพวกป้ายส้มเยอะ กระสอบนี้มี 65 ตัวนะคะ มี 65 ตัว กระสอบละ 22,700 บาท แต่คุณเอาไปขายตัวละพันสบายชิวๆเลยนะคะ เรามาดูงานในกระสอบพร้อมๆกันเลยค่ะ รับรองสวยทุกตัว แล้วมีแค่ลูกเดียวนะ งานตัวนี้มีแค่ลูกเดียวนะ ใครได้งานตัวนี้ไปแล้วติดใจ อยากจะได้รอบหน้าไม่มีนะ เพราะตอนนี้มีแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะ
มาดูสีก่อนนะครับ
นี่มาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆ
ก็คือมันมีแค่2 สีนี่แหละ ก็เพียงเพราะว่ามันเป็นงาน deadstock ไซส์กันเนี่ย26ใช่ไหม
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็น
อย่างเงี้ย
26 28 ป้ายส้ม
ป้ายส้ม ก็คือเป็น deadstock สีเข้ม
สีเข้มมาก ใหม่กรุบกริบ เอาเป็นว่าอยากจะใส่บ้างแต่ยัดไม่เข้าอ่ะ
ขากระบอก
จบ เอวสูงมากเลยดูจิ เอวสูงมาก มีแค่ลูกเดียวนะคะ ตกเฉลี่ยในกระสอบเนี่ย เหลือตัวละประมาณ 340 กว่าบาทนิดๆนะคะ แล้วเป็นงาน Made in Belgium นะตัวเองกระดงกระดุมที่เป็นสนิมไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานวินเทจเนาะ จริงๆไอ้พวกเนี้ย
เป็นงาน เก่าเลย
งานเก่า จริงๆอันเนี้ยเราแค่ลูกค้าซื้อไปอ่ะซักปกติมันก็หลุดหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่
ก็คืออันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสายวินเทจจริงๆนะก็คือป้ายเนี่ยเป็นป้ายขาวนะ
ไอ้นี่เฉย ใช่
อย่างนี้ก็ป้ายส้ม
ป้ายส้มมันยุคพศไหนล่ะป้ายขาวป้ายส้มเนี่ย
ยุคจะ80 70เนาะ
ใช่ มันต้องเป็นแบบแนววินเทจจริงๆอ่ะ แล้วงานใหม่เยอะมาก นี่
ก็คืองานใหม่ทั้งนั้นอันนี้ไม่ใช่แค่เยอะมาก
งาน โอ้ใช่ไม่ใช่งานใหม่เยอะมาก งานใหม่ทั้งกระสอบ นี้เลย ไม่ใช่งานใหม่เยอะ งานใหม่ทั้งกระสอบเลย ตัวนี้ 1,000 บาทขายได้สบาย ชิวๆ ต้นทุนในกระสอบ 340 นิดๆ นะคะ
นะฮะนี่ดูป้ายของเขานะเป็นป้ายรุ่นเก่า
เป็นป้ายรุ่นเก่านะคะ หายากนะ มีมาลูกเดียวเอง
ก็คือมันจะเป็นเนี่ยมีสแตมป์ติดอยู่เนาะ
ใช่ใช่แทบทุกตัวนี่ตัวนี้ใหญ่สุดเอวเท่าไหร่เนี่ยเอว 29
ตัวนี้ 29มันเริ่มน่าจะ
29 ส่วนใหญ่มันก็26
26 28เนี่ยก็จะมี
26 28 29 30ไม่เกินนี้
อยู่รู้สึกน่าจะแค่3สีมีสีเขียวนิดหน่อย นะ
อยากจะผอมหุ่นดีกับเขาแต่ก็ยัดได้แค่นี้แหละ
นี่ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นสายวินเทจเท่านั้นนะครับสายวินเทจ
ไม่ สวยทุกตัวเลยอ่ะ
เนี่ยถ้าบางตัวเนาะ made in France นะครับ made in France
ไม่ค่อยมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ไม่ค่อยเห็น
ก็บ่งบอกถึงความเก่าอะเนาะงานเป็นแป๊กเงินนะ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆจะเป็นแป๊กทองเหลือง
ใครเล่นงานวินเทจนะ แล้ว
ก็เหมือนกัน
คุณมาเจอรุ่นนี้นะ คนที่เล่นอยู่แล้วนะ ร้องจักแน่นอนเลย
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรุ่นพวกนี้แป๊กเงินเนาะ
แป๊กเงินรุ่นเก่า
บางตัวเนี่ย made in Belgium เนาะ
งานเบลเยียม
ก็จะเป็น made in ทางฝั่งยุโรปอะครับเนาะ แป๊กเงินหมดเลย กระเป๋าเนี่ยก็คือลิ้นของมันเนี่ย ยังไม่ผ่านน้ำ
ค่ะ กางเกง ยังไม่ผ่านน้ำ ยังไม่ใส่ ตัวนี้
ถ้าไซส์ใหญ่ก็32ก็มีเนาะ
32 นี่มี 32ด้วย
นี่ 32 เป็นเอวสูงทุกตัว
ใช่เอวสูงทุกตัวเลย
เอวสูงทุกตัว เอว27นะครับเอว27แล้วสีเข้มหมดอ่ะก็คืองานใหม่อ่ะ เนาะ27ป้ายส้ม ดูว่า นี่ก็27ไซส์กำลังดีนะสำหรับแบบแนววินเทจวัยรุ่น นี่27นี่ก็มีป้ายแดงก็มีนะ ตามสีแดง ดูว่างาน ก็ made in France ฝรั่งเศส เนาะ
ตัวนี้ไหม
แต่ง ก็คือผ้าใหม่แล้ว งานยุโรป นี่ก็31เนาะมันก็ ไซส์น่าใหญ่สุดน่าจะ 32 แหละนี่ 31 อันนี้ 31
ใหญ่สุดก็ 32ใช่ใหญ่สุดละ แนววินเทจเอวสูง
ตัวนี้แปลงน้ำก็ออกเนาะ
มันเป็นแค่คราบไอ้นี่เฉยเห็นไหมออกแล้ว
ขยี้ก็ออกแล้วเนาะ
ค่ะ มีลูกเดียวนะคะมีลูกเดียว 22,700 บาทมี65 ตัว
เดี๋ยว สีก็มีแค่2สี3สีแค่นั้นแหละก็มีสีนี่
ตกเฉลี่ย340 กว่าบาทในกระสอบนะคะ สายวินเทจไม่ควรพลาดหายากมากค่ะหายากมากเป็น
31
รุ่นเก่ายุคเก่า งานรุ่นเก่ายุคเก่าเลย มี ป้าย เกือบทุกตัว
Made in France
กระบอกตรงกระบอกใหญ่แล้วก็อีกทรงหนึ่ง
ฝรั่งเศส
น่าจะเป็น อันนี้ไหม เบลขาม้าเหรอ
ไม่เราส่วนใหญ่เป็นกระบอก
เป็นกระบอกตรงเนาะ
ตรงๆ
กระบอกตรงๆเนี่ยอ่ะพี่เตรียมให้ลูกค้าดูค่ะ
เนี่ยดูที่กระบอกใหญ่
มันเป็นขากระบอกตรงกระบอกใหญ่นะคะ
คือเป็นงานวินเทจอะ
เอวสูงใช่วินเทจ
นี่ก็30นะครับสีนี้ก็สวยนะ
สีนี้มีไม่กี่ตัว
สี
ใช่
ปลายส้มนะครับ
ป้ายส้ม
เอว 30
ป้ายขาวป้ายส้ม
ข้างในก็จะเป็นแป๊กเงินเนาะรุ่นเก่า
ให้ลูกค้าดูหน่อย
แป๊กเงิน
แพ็คเงินเป็นงานรุ่นเก่านะคะ
ตัวนี้ ดูสแตมก็ ซ้าย แตม Made in Belgium นะตัวนี้เบลเยียม Made in Belgium
เบลเยียม นี่ก็32ก็มี32ก็มี27
เอวเล็กสุดก็26เนาะ26ประมาณ26 26ตัวนี้น่าจะของเด็กนะ นี่26สวยมากสี ขากระบอกมา เห็นไหม กระบอกวินเทจนะครับ
กระบอกตรง กระบอกตรงกระบอกใหญ่อะให้ดูป้ายกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเป็นรีวายทั้งกระสอบนะคะ
กระบอกใหญ่
ป้ายขาวป้ายส้มส่วนใหญ่ป้ายส้มจะเยอะนะ
กระบอกใหญ่
นี่เป็นป้ายขาวกระบอกใหญ่ ป้ายส้มจะเยอะ งานเอวสูงวินเทจนะคะเหมาะกับยุคนี้มากลูกค้าช่วงนี้
มันลงไปตรงๆอะนะตรงๆ
ชอบงานวินเทจกันเยอะ
แต่สวยนะคนแบบหุ่นดีๆตัวเล็กๆใส่
โอเค65 ตัวนะคะ65 ตัวมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเท่านั้นนะ รอบนี้มีลูกนี้ลูกเดียวเท่านั้นใครชอบก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมใส่ไว้ให้ด้านใต้นะคะใส่ตรงโน้ตไว้ให้ ราคาส่งลูกละ 22,700 บาทมี1ลูกเท่านั้นนะคะคุณได้ไปโชคดีแน่นอนงานวินเทจแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ มีอะไรไหมไม่มีละ <laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันกับกระสอบใหม่รอบหน้านะคะสำหรับรอบนี้ Levi Lady Vintage นะคะ 22,700 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ